ประเด็นน่ะสมมุติว่าเราเป็นวัยรุ่นเนี่ยครับอาจารย์วัยรุ่นเนี่ยก็จะมีสังคมเพื่อนเป็นหลักครับ เราต้องมี แนวทางในการแบบ เลือกคบเพื่อนยังไงครับอาจารย์เบียร์ ถึงจะดีต่อชีวิต
เลือกคบ
อ๋อ
อย่างเงี้ย
ถึงจะดีต่อชีวิต
แล้วเลือกคบเพื่อนยังไงถึงจะไม่ดีต่อชีวิตครับอาจารย์เบียร์
อ่า
เรื่องคบเพื่อนเหรอ
ครับ
พระพุทธเจ้าให้เราคบบัณฑิตเนาะไม่คบคนพาลแต่ทีนี้เพื่อนแบบไหนเราจะรู้ได้ว่าเป็นบัณฑิตเป็นคนพาลเราก็ต้องรู้เกณฑ์เนาะเกณฑ์บัณฑิตเกณฑ์คนพาลพระพุทธเจ้าก็วัดที่กุศลกรรมบท10ใช่ไหมล่ะกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอันสุจริตใครมีกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอันสุจริตเนี่ยคนเนี้ยคบเพื่อนได้เป็นเพื่อนที่ควรแก่การคบ แต่สุดท้ายแล้วถ้าหาเพื่อนคบไม่ได้เลยก็คบกัลยาณมิตรที่ดีที่สุดคืออริยมรรคมีองค์8เนาะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องพิจารณาใคร่ครวญว่าเพื่อนแบบไหนควรคบแต่โดยปัจจุบันเด็กสังคมไทยเราในปัจจุบันน่ะเวลามันคบคนน่ะ มันเลือกกระแส ใครมีชื่อเสียงในโรงเรียนมากอยากจะคบกับคนนั้นใครมีอิทธิพลมากในกลุ่มเพื่อนในกลุ่มห้องเราอยากจะคบกับคนนั้นมันลามไปถึงแม้กระทั่งในคนที่ติดคุกติดตารางนะเขาจะเลือกคบคนเนี่ยเขาไม่ได้คบคนดีเขาคบคนพาลเพราะคนพาลเนี่ยจะทำให้เขารอดในการอยู่รอดปลอดภัยในคุกได้เห็นไหมมันไม่ได้เลือกคบบัณฑิตคนในสังคมก็เช่นเดียวกันหลายคนเนี่ยเลือกคบคนพาลเพราะรู้สึกว่าคนพาลเนี่ยมันทำกระแสได้ดีกว่าคนที่เป็นบัณฑิตบัณฑิตเนี่ยมันไม่จองล้างจองผลาญใคร ลักษณะนิสัยเขามันทวนกระแสเนาะมันเลยทำให้คนหลายคนอ่ะเอ้ยเวลาคนนี้จะฟ้องร้องใคร ไม่เอาไม่ฟ้องดีกว่าไม่สนุกเลยอ่ะไปอยู่กับคนที่ฟ้องร้องชาวบ้านมันสะใจดีเอาเลยฟ้องมันเลยตีมันเลยตบมันเลยทำร้ายมันเลยแล้วก็เลยว่าโอ้ยอยู่กับคนแบบนี้มันสนุกกว่ามันมีอะไรตื่นเต้นในชีวิตอย่างเงี้ยเราก็เลยพยายามจะไปคบกับคนแบบเนี้ยมากขึ้นแต่คำถามเราไม่คิดว่าคนแบบเนี้ยเป็นคนพาลเราคบคนแบบเนี้ยเราคิดว่าคนแบบเนี้ยเป็นมิตรคนแบบเนี้ยเป็นกัลยาณมิตรต่อเราเพราะสามารถทำให้เราเนี่ยปลอดภัยเราดันไปคิดแบบนั้นคือเป็นห่วงความปลอดภัยของตัวเองมากกว่าความถูกต้องในชีวิตของตัวเองซึ่งความถูกต้องจะนำมาซึ่งความปลอดภัยนะพระพุทธเจ้าบอกว่าความจริงจะทนต่อการเพ่งพิสูจน์แล้วความจริงนั้นจะรักษาเรานั่นหมายความว่าจะความจริงทุกอย่างในชีวิตเราถ้าเราอยู่บนหลักคุณธรรมจริยธรรมเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยมีความสุขและจะทำให้เราเนี่ยปราศจากอุบัติเหตุอุบัติภัยเมื่อเช้าอาจารย์มีโอกาสคุยกับพระอาจารย์สมทบแล้วก็เมตตาถามอาจารย์ตอนนี้เป็นยังไงบ้างมีปัญหาอะไรเยอะแยะมากมายเกิดขึ้นไหมอาจารย์ก็เล่าให้ท่านฟังท่านก็บอกว่าถ้าเรามีสติสัมปชัญญะเราเนี่ยรักพระรัตนตรัยเป็นที่ตั้งเราระลึกนึกถึงพระรัตนตรัยเป็นที่ตั้งไม่ต้องหวั่นเราเป็นคนที่ไม่หวั่นไหวอ่ะแล้วพาคนเข้าสู่กระแสของการไม่หวั่นไหวด้วยอย่างเงี้ยยังไงพระรัตนตรัยก็ต้องปกป้องคุ้มครองเราไม่มีทางที่ใครเนี่ยจะทำภัยอันตรายเกิดขึ้นแก่เราได้เพราะฉะนั้นเวลาการเคลื่อนเลือกคบกัลยาณมิตร มิตรแท้มิตรเดียวที่ดีที่สุดเริ่มต้นจากใจเราคือมรรคแปดเอามรรคแปดทำที่ใจก่อนแล้วเดี๋ยวกัลยาณมิตรที่เป็นคนที่ทำมรรคแปดแบบเดียวกับเราเขาจะเดินเข้ามาหาเราเองเพราะหน้าที่เราไม่ต้องไปขวนขวายหาอะไรเยอะเราสร้างมิตรที่เกิดขึ้นในใจก่อนเมื่อใจเราเกิดธาตุที่ดีเดี๋ยวธาตุดีๆของเพื่อนที่มีมิตรแบบกัลยาณมิตรแบบเดียวกันก็จะกลับเข้ามาหาเราเหมือนกันแบบนี้เนาะ